สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ BOON NEWS ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับดิฉัน สุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านก็สามารถที่จะติดตามรับชม BOON NEWS ผ่านทาง Facebook Boonnews และ YouTube ช่องข่าว BOONnews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ ในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะ รวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า เป็นคนซื่อตรง จะปรารถนาดีกับใคร ก็ให้ปรารถนาดีอย่างแท้จริง ด้วยความจริงใจ ไม่ใช่แสร้งทำ หรือมีมายา ไม่มีเหลี่ยม ไม่มีคูกับใครทั้งสิ้น อยากให้ทุกคนเขามีความสุขจริงๆให้อภัยก็ให้อภัยกันจริงๆ เจอหน้าเขาก็พูดกับเขาก่อนได้ ยิ้มแย้มแจ่มใสกับเขาก่อนได้ นี่คือเมตตาธรรมที่จะต้องปลูกเข้ามาในใจของเรา มาเริ่มต้นข่าวกันในวันนี้เลยนะคะ โครงการพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา ดี ซี ไอ วัดพระธรรมกาย ร่วมกับชิน Buddhist Comprehensive Research Institute ศูนย์วิจัยคัมภีร์ใบลาน มหาวิทยาลัยโอตานิ เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่น ได้ร่วมพิธีลงนามความร่วมมือด้านคัมภีร์โบราณ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา โครงการพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา ดี ซี ไอ วัดพระธรรมกาย ร่วมกับชิน Buddhist Comprehensive Research Institute ศูนย์วิจัยคัมภีร์ใบลาน มหาวิทยาลัยโอตานิ เมืองเกียวโต ประเทศญี่ปุ่น ได้ร่วมพิธีลงนามความร่วมมือด้านคัมภีร์โบราณ เอ็ม โอ ยู ซึ่งการลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ เป็นความร่วมมือเพื่อศึกษาวิจัย แลกเปลี่ยนข้อมูล งานด้านคัมภีร์ใบลานของพระพุทธศาสนาซึ่งกันและกัน ทั้งนี้มหาวิทยาลัยโอตานิ เป็นมหาวิทยาลัยด้านพระพุทธศาสนาที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น ก่อตั้งมากว่า สี่ร้อย ปี ซึ่งในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า มหาวิทยาลัยได้รับมอบคัมภีร์พระไตรปิฎกใบลานอักษรขอม และมอญ จากประเทศไทยจำนวน หกสิบสี่ มัด นับว่าเป็นชุดคัมภีร์ใบลานจำนวนมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับจากประเทศไทย โดยในปัจจุบันคัมภีร์พระไตรปิฎกใบลานดังกล่าว ถูกเก็บรักษาเป็นอย่างดีภายในพิพิธภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมภาพบรรยากาศงานบุญ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างกรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า พิธีกลั่นแผ่นดิน และมอบทุนการศึกษาแก่อดีตสามเณรที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราไปรับชมข่าวบุญนี้พร้อมๆกันค่ะ ธงธรรมจักรที่กำลังโบกสะบัดเป็นธงสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาในประเทศไทย โดยวันนี้ได้นำมาเป็นขบวนธงนำคณะเจ้าภาพที่มาร่วมงานทอดผ้าป่า ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยขบวนของคณะประธานเอกพิธีทอดผ้าป่าที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้แก่กัลยาณมิตร ทรงศรี ทรงมณี และกัลยาณมิตร เพียงเพ็ญ ชูเกียรติสกุลการ และงานบุญในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์เกียงฤทธิ์ สิริธโน ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อปกป้องคุ้มครองให้ทุกท่านพ้นจากทุกภัยต่างๆ และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต จากนั้นเข้าสู่พิธีกรรมทอดผ้าป่า โดยกัลยาณมิตรทรงศรีทรงมณี เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ก่อนที่จะอาราธนาคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า ส่วนคณะเจ้าภาพคณะอื่นๆ ก็ได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ กัลยาณมิตรเพียงเพ็ญชูเกียรติสกุลการนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ทางด้านกัลยาณมิตรปทุมวันอุดมภักดีพงศ์นำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรเป็นภาษาบาลี ส่วนกัลยาณมิตรรัฐวันว่าถูกใจนำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรเป็นภาษาไทย จากนั้นกัลยาณมิตรอมรวันฉันทไกรวัฒน์นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาบาลี ก่อนที่กัลยาณมิตรเบญจวรรณเมธีดุลสถิต จะได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาไทย กัลยาณมิตรนิพาพันธ์ทองเต็มนำกล่าวคำอธิษฐานจิต เมื่อถึงเวลาสร้างมหาทานบารมี คณะเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม เพื่อสมทบทุนสร้างอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง ซึ่งเป็นอาคารขนาดสองชั้น สามารถรองรับได้ถึง สามร้อย คน โดยใช้ในการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรม รวมถึงพิธีทอดผ้าป่า และกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนา มีอาคารที่พัก แยกชาย หญิง และในช่วงที่มีกิจกรรมในโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมาร สถานที่ทั้งหมดนี้จะใช้สำหรับอำนวยความสะดวก และรองรับคณะพระธรรมยาตราด้วย และในวันนี้ยังจัดให้มีพิธีมอบทุนการศึกษา แก่อดีตสามเณรธรรมทายาทที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณร ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงอาสาสมัครที่มาช่วยรับบุญที่ศูนย์แห่งนี้ ส่วนพิธีกรรมถัดมาคณะประธานเอก และประธานรองรับสายสิญจน์จากคณะสงฆ์เพื่อส่งมอบให้ผู้ที่มาร่วมงาน ก่อนที่จะนั่งสมาธิกลั่นแผ่นดิน เพื่อรองรับการสถาปนา อาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่าน กล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมทั้งกล่าวสมโมทนียกถา และกล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพทุกท่าน ซึ่งวันนี้กัลยาณมิตรทรงศรีทรงมณี ได้เล่าถึงความในใจของการมาเป็นประธานพระป่า เพราะชอบทำบุญและชอบสร้างถาวรวัตถุ อยากให้พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรือง
มีความประทับใจชอบทำบุญชอบสร้างสาวรวัตถุของพระพุทธศาสนา ในการขยายพระพุทธศาสนา อยากให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เป็นคนรักบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุญอะไรก็เต็มใจทำทุกๆบุญนะคะ มาทำบุญนะคะ มาทอดพระป่าก็มีความสุขทุกๆครั้งอะค่ะ เพราะว่าปลื้มใจอะเต็มใจทำอะค่ะ ก็มีความสุขทุกครั้งเลยค่ะ ก็ดีใจอยากให้สถานปฏิบัติธรรมสำเร็จเร็วๆ
ส่วนเด็กชายพุทธิพัฒน์โมกหอม อดีตสามเณรธรรมทายาทที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เล่าถึงสิ่งดีๆที่ได้เรียนรู้จากโครงการ พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ค่ะ
ไปบวชมาเราก็ได้มี ความรู้จักรับผิดชอบ มีความสามัคคีกับเพื่อนๆ แล้วก็ มีนิสัยที่อบรมตัวเองอะครับ อยากไปบวชอีกเพราะว่าเขาก็สั่งสอนดี แล้วก็เขาก็ทำให้เรามีความดีมีนิสัยดีครับ ตอนก่อนบวชเราก็ นิสัยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ พอมาบวชแล้วก็นิสัยดีขึ้นอบรมตัวเองดีขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็ได้มารับทุนก็ขอบคุณเจ้าภาพ แล้วก็คณะที่จัดงานขึ้นมานะครับ ดีใจมากๆเลยครับที่เจ้าภาพได้มามอบทุนวันนี้ จะทำให้ใช้ให้เกิดประโยชน์ ทางคุณธรรมความดีครับ
ธุดงคสถานชลบุรี จังหวัดชลบุรี จัดโครงการอุปสมบทหมู่ ประจำเดือนพฤษภาคม ภายในงานคณะเจ้าภาพสาธุชนผู้ปกครองพร้อมด้วยนาคธรรมทายาททุกท่านได้รวมใจกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายใจให้ใสบริสุทธิ์หยุดนิ่งเพื่อนำความบริสุทธิ์ให้บังเกิดขึ้นในใจของทุกท่าน และเป็นภาชนะเพื่อรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากนั้นนาคธรรมทายาทได้ประกอบพิธีกล่าวคำขอขมาต่อผู้ปกครองขออโหสิกรรมในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดล่วงเกินเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ก่อนเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ พร้อมทั้งรับมอบผ้าไตรบาทจากผู้ปกครองด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญเป็นอย่างยิ่ง หลังจากนั้นได้เดินทางเข้าพิธีอุปสมบทณวัดเขาตะแบกจังหวัดชลบุรีโดยคณะเจ้าภาพคณะผู้ปกครองสาธุชนและนาคธรรมทายาทได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณเพื่อตรึกระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยก่อนที่จะประกอบพิธีบรรพชาและอุปสมบท ท่ามกลางความปลื้มปิติของพ่อแม่ผู้ปกครองที่ได้เห็นบุตรหลานและคนในครอบครัวได้ครองผ้ากาสาวพัสตร์ยกตนขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย อีกทั้งจะได้รับอานิสงส์ผลบุญจากการบวชของบุตรหลานในครั้งนี้ด้วย และในโอกาสนี้พระอุปัชฌาย์ได้กล่าวให้โอวาทกับพระธรรมทายาทเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง จากนั้นคณะเจ้าภาพผู้ปกครองและสาธุชนก็ได้พร้อมใจกันถวายปัจจัยแด่พระภิกษุบวชใหม่ ซึ่งพิธีกรรมในวันนี้สร้างความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง สำหรับโครงการอุปสมบทหมู่ประจำเดือนพฤษภาคมจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้ชายไทยได้บวชทดแทนคุณบิดามารดาแสวงหาพระรัตนตรัยภายใน ฝึกฝนอบรมตนเองปฏิบัติตนเป็นพระแท้ โดยหลังจากเข้าพิธีอุปสมบทแล้วพระธรรมทายาทก็จะได้รับการอบรมณธุดงคสถานชลบุรีจังหวัดชลบุรีค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะธุดงคสถานบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีจัดพิธีปิดโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาแด่สามเณรค่ะณธุดงคสถานบ้านหมี่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีได้จัดพิธีปิดโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สิบหก โดยภายในงานผู้แทนสามเณรได้น้อมถวายพานธูปเทียนแพแด่ท่านประธานสงฆ์ เพื่อเป็นการขอขมาในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดล่วงเกินคณะคณะพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง ในช่วงการอบรมตลอดโครงการที่ผ่านมาก่อนที่ท่านประธานสงฆ์และคณะพระอาจารย์จะได้เมตตากล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่าแก่สามเณร เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง พร้อมมอบของที่ระลึกและทุนการศึกษาแก่สามเณรที่เข้าร่วมโครงการฝึกฝนในครั้งนี้ สำหรับโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนามีความรักความศรัทธาต่อพระรัตนตรัย มีพื้นฐานการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องตามหลักพุทธวิธีด้วยหลักสูตรการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ จากการจากสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยและเข้าใจง่าย โดยได้รับการอบรมดูแลจากพระอาจารย์อย่างใกล้ชิดอีกทั้งทุกคนยังได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งได้ฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นผู้ที่มีวินัยมีความเคารพมีความอดทนมีอุปนิสัยกิริยามารยาทอันงดงาม มีความกตัญญูกตเวทีตลอดจนมุ่งเน้นการฝึกสมาธิสวดมนต์ซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะทำให้บุตรหลานเติบโตขึ้นเป็นทั้งคนเก่งและคนดีในอนาคตค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะได้ไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะโดยคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายนอร์เวย์ประเทศนอร์เวย์ได้เดินทางเป็นเนื้อนาบุญเพื่อจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรค่ะณบ้านกัลยาณมิตรกชพรออฟซาคณะกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นได้นิมนต์คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายนอร์เวย์มาเป็นเนื้อนาบุญเพื่อจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา โดยภายในงานคณะกัลยาณมิตรทุกท่านได้ร่วมกันอาราธนาศีลส่วนคณะส่วนคณะพระอาจารย์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์พร้อมกันนี้พระอาจารย์ก็ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจา ใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมประกอบพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ยังได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์เพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี นอกจากนี้ภายในงานทุกท่านยังได้ร่วมประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดของกัลยาณมิตรกชพรและกัลยาณมิตรวิกตอเรียออฟซา ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ลูกพระธรรมจาก ห้า ประเทศในทวีปยุโรปเข้าร่วมปฏิบัติธรรมในโครงการปฏิบัติธรรมพิเศษทวีปยุโรปณ วัดพระธรรมกายคอซัวลุสโกประเทศเดนมาร์กรุ่นที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ลูกพระธรรมผู้มีบุญจาก ห้า ประเทศในทวีปยุโรป ประกอบด้วยประเทศเดนมาร์ก นอร์เวย์ เยอรมนี อิตาลี และโปแลนด์ ได้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมในโครงการปฏิบัติธรรมพิเศษทวีปยุโรป ณ วัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก ประเทศเดนมาร์ก รุ่นที่หนึ่ง โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสังฆรักษ์พินิจ จารุปุณโญ และพระมหาประเสริฐกิจสุเมโท ได้เมตตาให้ธรรมะ และแนะนำการปฏิบัติธรรมตลอดโครงการ ทำให้สาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน มีผลการปฏิบัติธรรมที่ก้าวหน้า และก็ถึงความสุขภายใน พร้อมที่จะทำหน้าที่กัลยาณมิตร ในการชักชวนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ให้มาเข้าร่วมปฏิบัติธรรมของทวีปยุโรป ในโครงการต่างๆอีกต่อไปด้วย โดยรุ่นต่อไปจะจัดปฏิบัติธรรม ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ ประเทศเบลเยียม และอีกรุ่นจะจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก ประเทศเดนมาร์กค่ะ วัดพระธรรมกายชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ ภายในงานพระมหาประการชัยปการชโย ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายหล่อพระประธาน พิธีกล่าวคำถวายสังฆทาน และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรด็อกเตอร์จิมอธีลิสเตอร์ กัลยาณมิตรด็อกเตอร์เพ็ญนภา มานิชโชติพิสิทธิ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถา พร้อมกันนี้คณะประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และให้พรเป็นภาษาบาลี พร้อมทั้งแจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายชิคาโกจะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อให้ทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด และพิธีถวายคิลานเภสัช สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าเริ่มเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรชัยมงคลอมรินทร์นาวาและครอบครัว กัลยาณมิตรชัชมนแก้วอัมพร กัลยาณมิตรวิชพล กัลยาณมิตรวิชพาส พรฉัตรรัตน์ พิธีกล่าวคำถวายรูปหล่อพระประธาน เพื่อประดิษฐานณห้องแก้วสารพัดนึก และมหารัตน วิหารคตหนึ่ง โดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรแสงอรุณ กัลยาณมิตรคำแดง นวลทลาศรีและครอบครัว กัลยาณมิตรประมวลศิลป์ กัลยาณมิตรโดนัลด์โฮกแลนด์ พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรปิยวัน กัลยาณมิตรเคนเนต เมาลิน และครอบครัว กัลยาณมิตรบุญยัง กัลยาณมิตรบุญสอน มัจจิตธรรม และครอบครัว ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์ กัลยาณมิตรโดนัลด์โอ๊กแลนด์ กัลยาณมิตรอุ่นจิต กัลยาณมิตรนรินทร์ รุธิ รุธิรศิริ และครอบครัว ร้านเชฟขวัญ กัลยาณมิตรชัชมนแก้วอัมพร กัลยาณมิตรวิชพล และกัลยาณมิตรวิชพาสพรฉัตรรัตน์ พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติและเบิกบานในบุญกันทุกท่านค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายมินนิโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ และกิจกรรมเนื่องในวันแม่แห่งชาติของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ภายในงานพระมหาคำสายอินทปัญโย ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายรูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า โดยมีกัลยาณมิตรรัชเชล กัลยาณมิตรลิซ่า คาสตินโล เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายโคมเพื่อใช้ในงานบุญวิสาขบูชา โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรผาสุก เอื้อโพสิน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนประธานบุญพิธีทั้งสี่คณะ และคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอดเพื่อให้เป็นข้อคิดในการสร้างบารมี จากนั้นเป็นพิธีกราบเท้าขอพรคุณแม่ เนื่องในวันแม่แห่งชาติของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยลูกหลานได้กล่าวคำขอขมาบิดามารดา พร้อมทั้งได้มอบดอกไม้เป็นสัญลักษณ์ในการขอขมาและกราบบิดามารดา ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญในต่างประเทศนะคะ ที่ผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจที่จะสั่งสมบุญอย่างเต็มที่ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ Boonnews ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เรามารับชมกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับหนึ่ง นครหลวงสิบ อันดับสอง นครหลวงหนึ่ง อันดับสาม นครหลวงห้า อันดับสี่ นครหลวงสิบเจ็ด อันดับห้า นครหลวงหก อันดับหก นครหลวงเก้า อันดับเจ็ด นครหลวงสิบหก อันดับแปด นครหลวงสิบสอง อันดับเก้า นครหลวงสิบเอ็ด และอันดับสิบ นครหลวงเจ็ดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศนะคะ อันดับหนึ่ง จังหวัดลำปาง อันดับที่สอง จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่สาม จังหวัดอ่างทอง อันดับสี่ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ อันดับที่ห้า จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่หก จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่เจ็ด จังหวัดสระบุรี อันดับที่แปด จังหวัดกาญจนบุรี อันดับที่เก้า จังหวัดกาฬสินธุ์ และอันดับสิบ จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็เรียนเชิญนะคะ สวดแล้วส่งยอดกันเข้ามาเยอะๆค่ะ ในช่วงนี้ Boonnews มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกค่ะ ร่วมสวดมนต์ บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ด้วยยอดสวด ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จบ เนื่องในวันวิสาขบูชา วันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ตรงกับวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวดแล้วนะคะ อย่าลืมส่งยอดสวดกันมาได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ for brighter world dot com ค่ะ และขอเชิญร่วมพิธีถวายหนังสือธรรมะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ และขอเชิญร่วมพิธีอุปสมบทอุทิศชีวิตสามเณรปริญญาธรรม สิบเอ็ด รูป ในวันวิสาขบูชา ตรงกับวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โบสถ์พระไตรปิฎกวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก สาม ศูนย์ หก สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สอง แปด แปด หนึ่ง ค่ะ และโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทพุทธศาสตร์สากลรุ่นที่ เจ็ด เปิดรับสมัครนิสิตนักศึกษาชายที่กำลังศึกษาหรือจบการศึกษาแล้วในระดับปริญญาตรีขึ้นไป อายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบแปด ปี เข้าร่วมอบรมในโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทพุทธศาสตร์สากลรุ่นที่ เจ็ด ภาคฤดูฝน โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง หก เก้า หก หนึ่ง หก เก้า เก้า สี่ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ ค่ะ และ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า ห้า หก สอง เก้า สี่ ค่ะ ส่วนโครงการธรรมทายาทอุปสมบทหมู่ระดับอุดมศึกษารุ่นที่ ห้าสิบ ภาคฤดูฝนนะคะ เปิดรับสมัครนักศึกษาและนักศึกษาหรือจบการศึกษาแล้วค่ะ อายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปี สมัครเข้าร่วมโครงการโดยอบรมระหว่างวันที่ สิบ มิถุนายน ถึง สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ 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 และอย่าลืมนะคะ ติดตามข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกาย และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกค่ะ ได้ทาง ไลน์ โอ เอ บัญชีทางการของวัดพระธรรมกาย ที่ แอส ไซ ธรรมกายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาทางแอปพลิเคชัน ไลน์ โดยพิมพ์คำว่าวัดพระธรรมกาย หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือข่าวสารงานบุญที่ทาง Boonnews ได้รวบรวมนำมาให้คุณผู้ชม ได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้นะคะ ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า ธรรมะลัทธสปิ สาหุทานัง ทานที่ให้ผู้มีธรรมเป็นการดียิ่ง หมดเวลาลงแล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน กราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ